โทรทัศน์ สามมิติ นะคะเขาบอกว่าการดูนั้นไม่ยุ่งยากแต่ผู้ที่จะดู โทรทัศน์สามมิติหรือทีวีสามมิติโทรทัศน์ย่อมาจากภาษาอังกฤษว่าไงคะ เอ่อ television television นะคะทีวีนะคะ ต้องดูแบบใส่แว่นแว่นสามมิติสวมแว่นด้วยนะคะสวมแว่นสามมิติแล้วก็มีกล่องรับสัญญาณก็จะดูได้ที่บ้านนะคะเห็นไหมคะว่าโลกของเรานะโลกของเรานั้นก้าวไปไกล อดีตและลูกอดีตหลายปีมาแล้วสมัยครูเป็นเด็กนะคะ โทรทัศน์ใช้แบบขาวดำจอใหญ่ๆนะคะมีระบบแบบ แบบโบราณนะคะนักเรียนแต่ตอนนี้ถ้าใครเก็บไปใครยังเก็บเอาไว้ถือว่าเป็นของย้อนยุคนะคะถ้าของที่เลยสี่สิบปีมาแล้วห้าสิบปีมาแล้วยังมีให้เห็นอยู่ถือว่าเป็นของโบราณที่ย้อนยุคแต่ครูสาวนีไม่โบราณนะลูกยังทันสมัย ยิ้ม เห็นไหมคะ ทันสมัยแบบของผู้ใหญ่ลูกเพราะว่าคุณครูก็ตามเทคโนโลยีไม่ทันหลายๆอย่างผิดกับเด็กยุคนี้นักเรียนเก่งเทคโนโลยี นักเรียนหัวไวเรื่องนี้มากไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆนะคะถ้ารุ่นเก่าๆเหมือนคุณครูต้องใช้แบบโบราณนะคะยังไม่เก่งยังไม่เก่งไม่ทันสมัยพอเพราะว่าตามไม่ทันนะคะนักเรียนโทรศัพท์มือถือปัจจุบันนี้ก็ออกมาแบบที่เห็นหน้ากันใช่ไหมคะขออภัยที่ไม่สามารถพูดยี่ห้อสินค้าได้นะคะ โทรแล้วเห็นหน้ากันถ้ามีสัญญาณเชื่อมถึงกันในระบบเดียวกันก็จะมองเห็นนะคะมองเห็นหน้าคนฟังแล้วก็คนพูดนะคะและมีการผลิตแบบต่างๆออกมาแข่งขันกันมากมายหลายอย่าง นะคะ หรือการใช้ คอมพิวเตอร์ นะคะ ที่มีระบบอินเทอร์เน็ตระบบอินเทอร์เน็ตก็ทำให้เราได้ ค้นคว้าสิ่งที่มีความรู้มากมายถ้าเราทำเราเล่น อย่างสร้างสรรค์ คอมพิวเตอร์ก็จะเป็นครูให้กับเรา แต่ถ้าเราใช้คอมพิวเตอร์แบบผิดๆนักเรียนได้ดูข่าวหรือเปล่าคุณครูติดข่าวมากจะดูหลายๆช่อง นะคะเปรียบเทียบกัน นะคะ อ่ามีอยู่ กลุ่มหนึ่งเป็นคนไม่ดีนะคะนักเรียน ถ้าได้ดูข่าวที่ล่อลวง นักศึกษา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อันนี้พูดได้เพราะว่าสื่อต่างๆ บอกสถาบันนะคะเล่นอินเทอร์เน็ตนะคะ คุยกัน แล้วก็คิดว่านักศึกษาคนนี้มีฐานะร่ำรวย คนที่ล่อลวงไปบางคนนะคะ มีความรู้ดี ทำงานดีนะนักเรียน นะคะแต่ไม่น่าวางแผนคิดสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ไม่สร้างสรรค์เทคโนโลยีก็ฆ่าพวกเราได้เหมือนกันใช่ไหมลูกนะคะนี่ล่อลวงเด็กไปฆ่า ฆ่าแบบถ่วงน้ำด้วยนะคะแล้วก็มีอีกหลายหลาย หลายหลายข่าวที่ได้ติดตามบางคนไม่รู้จักกันโดยเฉพาะนักเรียนหญิงนะคะเด็กๆเข้าสู่วัยรุ่นนักเรียนหญิง เวลาคุยไม่ว่าจะเล่น เฟซบุ๊ก กันหรือว่า เข้าโปรแกรมต่างๆที่สื่อสารถึงกันได้ เราไม่รู้จักเขาเขานัดแนะไปที่ไหนก็อย่าไป นะคะมีข่าวว่าเด็กๆวัยรุ่นนั้นถูกล่อลวงจากสื่อต่างๆมากมาย อันนี้ก็คือการใช้สื่อแบบไม่สร้างสรรค์ นะคะ ถ้าใช้อย่างสร้างสรรค์ต้องทำให้ ทุกอย่างดีขึ้น ถ้าคิดดีทำดีสิ่งที่ดีก็ตามมาถ้าคิดร้ายทำร้ายคนที่ล่อลวงคนอื่นเข้าไปพวกนั้นก็ต้อง ติดคุกนะคะเพราะกระทำความผิดนะคะเห็นไหมคะนักเรียนสื่อต่างๆนั้นมีทั้งดีและไม่ดี ค่ะวันนี้ถึงครูจะให้นักเรียนได้ อบอกก่อนดีกว่าไหมลูกนะคะสไลด์มีไม่มากนะคะ สื่อที่หนูคิดว่า เป็นเทคโนโลยีอะไรบ้างใกล้ตัว ไม่ต้องบอกยี่ห้อสินค้าอ่าเริ่มเลยสิริมาศ บอกทุกคนนะลูก โทรศัพท์มือถือนะคะโทรศัพท์มือถือ
โทรทัศน์จอแบนครับ
โทรทัศน์จอแบนนะคะ
คอมพิวเตอร์ค่ะ
คอมพิวเตอร์
ไมโครเวฟค่ะ
ค่ะ
ไมโครเวฟ
อ๋อ ไมโครเวฟค่ะ ฟังไม่ชัดลูก
เครื่องปรับอากาศครับ
เครื่องปรับอากาศค่ะ
เตารีดค่ะ
เตารีดอืม
ลำโพงครับ
ค่ะ
ลำโพงครับ
ลำโพง
กล้องถ่ายรูปครับ
กล้องถ่ายรูป
เครื่องเสียงค่ะ
เครื่องเสียงอะไรล่ะคะเครื่องเสียงอ่าเช่นไม่บอกยี่ห้อลูก
ซีดีค่ะ
เครื่องเล่นเครื่องเล่นซีดีนะคะ
แฟลชไดรฟ์ครับ
แฟลชไดรฟ์ บางคนก็เรียก thumb drive บางคนก็เรียก handy drive ใช่ไหมลูก หนูมีเสียงไหมลูกไม่สบายเปล่าคะ อ่ะดังอีกนิดนึง ค่ะ อ่ะกระซิบ ธีรวัฒน์อะไรนะคะ กระติกน้ำร้อนเหรอลูกอ่ะกระติกน้ำร้อนกระติกน้ำร้อนไฟฟ้าเหรอคะ ค่ะค่ะ อ่ะทางนี้บ้าง เอาคนหลังก่อนดีไหมลูกคนหลังก่อน
ตู้เย็นค่ะ
ตู้เย็น
Memory card ค่ะ
memory card
หม้อหุงข้าวค่ะ
หม้อหุงข้าวแบบไหนเลยลูกถ้าหม้อหุงข้าวมีมาสมัยคุณยายคุณย่าแล้วเป็นแบบหม้อดินเดี๋ยวนี้ต้องมีเป็นหม้ออะไรคะ หม้อหุงข้าวอะไรลูก
ไฟฟ้าค่ะ
หม้อหุงข้าวไฟฟ้าค่ะ
พัดลมค่ะ
พัดลม
วิทยุครับ
วิทยุวิทยุอะไรครับ อ่า
วิทยุไฟฟ้า
วิทยุไฟฟ้าวิทยุเทปนะคะ
เครื่องซักผ้าค่ะ
เครื่องซักผ้าแถวหน้าบ้างยังไม่ซ้ำกันเลยเก่งมาก
ไมโครโฟนค่ะ
ไมโครโฟนนี่กำลังถืออยู่นี่เองแหมคิดได้นะ
เครื่อง เครื่องล้างจานอัตโนมัติครับ
เครื่องล้างจานอัตโนมัติอ่าเก่งมาก
กล้องวิดีโอค่ะ
กล้องวิดีโอ
แอร์ครับ
ค่ะ
แอร์
แอร์เครื่องปรับอากาศเพื่อนตอบแล้ว
กระทะ กระทะไฟฟ้า
ฮะ
กระทะไฟฟ้า
กระทะไฟฟ้า นะคะ ชี้ให้ตอบกล้องตกใจเลยตอบกระทะนะคะ ค่ะที่นักเรียนพูดมาทั้งหมดก็คือเทคโนโลยีก็ที่มีการคิดค้นประดิษฐ์ขึ้นมาให้ทันสมัยเรื่อยๆนะคะ ทุกๆวันนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาศึกษาความรู้เรื่องของ การเลือกใช้เทคโนโลยีในชีวิตประจำวันอย่างสร้างสรรค์นะคะค่ะ หัวข้อนะคะการเลือกใช้เทคโนโลยี ในชีวิตประจำวันอย่างสร้างสรรค์ คำว่าชีวิตประจำวันแสดงว่าเด็กๆได้ เรียนรู้นะคะ เทคโนโลยีต่างๆได้สัมผัสได้ใช้นั่นเอง เยอะแยะมากมายนะคะเรียนเครื่องทำน้ำอุ่นได้ไหมคะ ได้ เครื่องมือที่ใช้ของงานช่างก็เยอะแยะมากมายลูก สว่านเจาะไฟฟ้ากบไฟฟ้า ค่ะสไลด์ต่อไปเดี๋ยวนักเรียน ย่อนะลูกหนูย่อได้นะคะ ไม่ต้องลอกทุกตัวอักษรนะคะ ตู้ เอ ที เอ็ม ได้ไหมลูก